สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Migs Powintara โดยอาจารย์มิกซ์ดร.ณัฐกฤต เปาอินทร์นะฮะวันนี้มาในรูปแบบที่หลายคนก็สอบถามมาว่าอาจารย์มิกซ์นอกจากเรื่องสามก๊กแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์จีนแล้วอาจารย์มิกเล่าเรื่องอะไรได้อีกไหมวันนี้จะมาเล่าเรื่องเวลาครับเวลาเป็นสิ่งที่ ไหลไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเราเชื่อว่าเราอยู่ในมิติที่เวลายังสามารถวัดได้การเคลื่อนตัวของเรากับเวลาเป็นการเคลื่อนตัวใน2มิติที่น่าสนใจเพราะนั้นคำถามที่สำคัญที่หลายคนถามก็คือว่าเรารับรู้สิ่งที่ครอบคลุมที่สุดในจักรวาลได้อย่างไร ตลอดประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาตินะหนึ่งในสิ่งที่เราพบว่ายากที่จะเข้าใจนะแล้วก็ยากที่จะไขปริศนาได้ก็คือเรื่องของเวลาอันนี้ไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับในด้านหนึ่งเวลาก็จะไหลเวียนนะฮะอย่างไม่หยุดยั้งมันไหลไปเรื่อยๆนะครับแล้วในทางทฤษฎีเนี่ยมันไม่สามารถย้อนกลับได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะว่าเอ๊ะไอแนวคิดเรื่องของการย้อนอดีตหรือการไปสู่อนาคตนั้นมันเป็นอย่างไรเวลานั้นมันไหลเวียนไปยังอนาคตครับนะมันผูกกับทุกสรรพสิ่งนะแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องบางอย่างที่ครอบคลุมชีวิตแล้วก็เชื่อมโยงกับสรรพสิ่งหลายๆอย่างเลยทีเดียวฮะดังนั้นเวลาจึงถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ครอบคลุมมากที่สุดในจักรวาลทั้งหมดมันเป็นพยานต่อการเปลี่ยนแปลงทุกประการในจักรวาลทั้งในปัจจุบันตอนนี้เวลาก็ถือว่าเป็นพยานที่รู้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับทุกคนนะครับแล้วมันก็จะเป็นพยานในอนาคตด้วยเวลาสัมผัสทุกสรรพสิ่งและมีบทบาทในตัวตนของพวกมันอย่างชัดเจน แต่ในอีกด้านหนึ่งครับหลายคนก็กล่าวว่าเวลานั้นเป็นนามธรรมเพราะเราไม่สามารถที่จะสัมผัสมันได้โดยตรงแต่เราจะรับรู้ได้ถึงผลกระทบของมันของบางอย่างนะครับเรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่จริงบางทีมันจริงซะยิ่งกว่าสิ่งที่เรามองเห็นนะเพราะว่าประสาทสัมผัสของเราบางครั้งมันก็ถูกหลอกลวง ด้วยตัวประสาทสัมผัสเองครับเวลาเนี่ยยังคงเป็นศูนย์กลางของการถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงคงอยู่ทั้งหมดของจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่งรวมถึงเส้นทางของอีเวนต์หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของเวลาแล้วก็ผมมีคำถามครับคำถามเนี่ยมีหลายคำถามเลยแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนก็มีคำถามเกี่ยวกับเวลาเพราะว่ามนุษยชาติเนี่ยหลงไหลในแนวคิดเรื่องของเวลามานานหลายศตวรรษเลยทีเดียวและคำถามที่หลากหลายเกี่ยวกับเวลาเนี่ยก็ได้รับการขบคิดมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะจากนักปรัชญานักวิทยาศาสตร์รวมถึงบุคคลในหลายสาขาวิชานะนิยามของเวลาก็มีการนิยาม ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละแขนงแต่ละความเชื่อแต่ละ assumption ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญนะครับถ้าเรานิยามเวลาเป็นอย่างไรการที่เราจะไขปริศนาของเวลามันก็จะเป็นไปในทิศทางนั้นเราลองมาดูกันครับว่ามนุษย์เราเนี่ยได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเวลาว่าอะไรบ้างครับคำถามก็ยกตัวอย่างเช่นเวลาคืออะไร ตกลงแล้วเนี่ยเวลาเป็นสมบัติของจักรวาลหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สรรสร้างขึ้น แล้วจุดเริ่มต้นของเวลาคืออะไรเวลามีจุดสิ้นสุดหรือไม่เวลากำเนิดมาก่อนจักรวาลหรือดำรงอยู่หลังจักรวาลหรือไม่แล้วเวลาเนี่ยตกลงเป็นภาพลวงตาหรือว่าเราเนี่ยแหละนะเป็นคนสร้างประสบการณ์กับเวลาด้วยตัวเราเอง การรับรู้เวลาของเราสัมพันธ์กับธรรมชาติที่แท้จริงของมันหรือไม่อย่างไร ทีนี้พอเราเข้าสู่ยุคที่มันเป็นมิติควอนตัมนะฮะมีฟิสิกส์ควอนตัมขึ้นมาแล้วเราจะนิยามเวลาแตกต่างจากฟิสิกส์ดั้งเดิมหรือไม่ แล้วเวลาเนี่ยมันมีวิธีการไหลอย่างไร มันไหลไปในทิศทางที่สม่ำเสมอ มันไหลไปในลักษณะที่สม่ำเสมอ หรือมันสามารถไหลย้อนกลับ หรือไหลไปหลายทิศทางได้หรือไม่ เวลาเกี่ยวข้องกับสาเหตุและลูกศรของเวลาอย่างไร แล้วเหตุใดเราต้องเริ่มนับหนึ่งถึงสุดท้าย ทำไมเราไม่สามารถนับจากสุดท้ายมาหาหนึ่งได้คำถามเหล่านี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังครับมันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อน และความหลากหลายในแง่มุมต่างๆ ที่ชวนทำให้เรามุ่งในการถกเถียงทางปรัชญาเกี่ยวกับเวลา การสำรวจทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงการหล่อเลี้ยงการแสดงออกทางศิลปวัฒนธรรมตลอดประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติคำถามที่สำคัญก็คือว่าเวลาเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร เรามีจุดเริ่มต้นที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเวลาหรือไม่ อันนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีการพูดคุยนะในเชิงทฤษฎีกันเป็นอย่างมาก ในบริบทของจักรวาลครับการอภิปรายทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการเริ่มต้นของเวลา มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับแนวคิดเรื่องของจุดกำเนิดของจักรวาลครับถ้าเราพูดถึงจุดกำเนิดของจักรวาล มันจะมีแบบจำลองหนึ่งฮะท่านผู้ชมผู้ฟังครับเป็นแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์ที่รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เราเรียกแบบจำลองนี้หรือทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีบิ๊กแบงครับ ทฤษฎีบิ๊กแบงนั้นได้เสนอว่าจักรวาลเริ่มต้นขึ้นจาก Singularity หรือว่าเอกฐาน จุดที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิเป็น infinity หรือเป็นอนันต์ สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 13.8 พันล้านปีก่อน ซึ่งตามทฤษฎีนี้เนี่ยเวลาที่เรารู้จักได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับมีการขยายตัวของจักรวาลตามเอกฐานหรือว่า Singularity นี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับธรรมชาติที่แท้จริงของเอกฐาน และสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนการเกิดบิ๊กแบงนั้นก็ยังเป็นปริศนา และก็ยังคงไม่แน่นอนคำถามที่ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดบิ๊กแบงแล้วอะไรที่อยู่ก่อนหน้าบิ๊กแบงมันยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ครับแต่แน่นอนครับว่าเราจะค่อยๆแสวงหาคำตอบนั้นไปด้วยกัน การอภิปรายทางวิทยาศาสตร์บางสาขา และทฤษฎีบางแนวทางก็ได้ทำการเสนอแบบจำลองทางเลือกนะครับก็คือ alternative theory alternative hypothesis ที่มันก็อาจจะไม่ใช่ Big Bang ก็ได้ บางคนก็เสนอบอกว่าอาจจะเป็นแนวคิดจักรวาลหมุนเวียน หรือพหุจักรวาล ซึ่งแนวคิดเหล่านี้เนี่ยเวลาอาจจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป หรืออาจจะไม่มีการเริ่มต้นที่ชัดเจน แบบความหมายนิยามที่เราตั้งเอาไว้แบบดั้งเดิมก็เป็นได้ ซึ่งเราสามารถอธิบายแนวคิดเรื่องเวลาผ่านได้หลายระดับครับ ในระดับที่1นั้นแนวคิดเรื่องเวลา หมายถึงการวัดความก้าวหน้าของเหตุการณ์ ช่วงระยะเวลาหรือช่วงห่างระหว่าง 2 จุดหรือมากกว่านั้น ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจึงถูกแบ่งออกเป็นหน่วยเล็กๆ เช่น วินาที นาที ชั่วโมง วัน เดือน และปี เพื่อให้ง่ายต่อการวัดและการจัดระเบียบ ซึ่งในปัจจุบันครับด้วยเทคโนโลยีที่มนุษย์ของเราเนี่ยนะฮะมีเนี่ยนะฮะเราสามารถวัดเวลาได้แม่นยำสูงถึง 10 ยกกำลังลบ 15 วินาทีเลยทีเดียวครับ เอาง่ายๆนะฮะมีความคลาดเคลื่อนประมาณ 1 วินาที ในระยะเวลาประมาณ 30 ล้านปี ระดับที่ 2 ครับในทางฟิสิกส์เวลาเป็นหนึ่งในปริมาณที่น่าสนใจที่สุด เวลาถือว่าเป็นมิติที่เหตุการณ์ต่างๆนะฮะเป็นมิติพื้นฐานที่เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้น แล้วก็สามารถอธิบายได้ว่าเป็นการไหลเวียนอย่างต่อเนื่องไปข้างหน้า จากอดีตผ่านปัจจุบัน มุ่งสู่อนาคต เวลาเป็นหนึ่งใน 4 มิติในโครงสร้างของ Space Time หรือว่าภาษาไทยเรียกกันว่าปริภูมิเวลา ร่วมกับ 3 มิติของในเชิงพื้นที่ โดยมีแนวคิดเรื่องเวลา 3 แบบหลักครับ แบบแรกเนี่ยเป็นฟิสิกส์แบบคลาสสิก เวลาในกลศาสตร์นิวตัน อันที่ 2 ก็คือเวลาในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์และอันที่ 3 ก็คือเวลาในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ว่าด้วยปริภูมิและแรงโน้มถ่วง ในฟิสิกส์คลาสสิกครับเวลาเป็นแนวคิดที่เป็นสากลครับแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ นาฬิกาทุกเรือนจะต้องเดินเท่ากัน และประสบการณ์ของทุกคนต่อเวลาจะเหมือนกันเป๊ะครับ แต่ในทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เวลาไหลด้วยอัตราที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต่างกันก็ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่สัมพัทธ์หรือความเข้มข้นของสนามโน้มถ่วง ที่ก่อให้เกิดแนวคิดเรื่องของ time dilation หรือว่าการยืดเวลาของเวลาครับ ในฟิสิกส์ควอนตัมเวลาไม่ใช่แนวคิดศูนย์กลางเฉกเช่นเดียวกับฟิสิกส์คลาสสิกแต่ก็ยังคงใช้เพื่ออธิบายการวิวัฒนาการของระบบควอนตัมได้นะครับ ในระดับที่3นะแม้ว่านักฟิสิกส์เองจะยอมรับว่าเวลาเป็นหนึ่งในสมบัติที่เข้าใจได้ยากที่สุดของจักรวาลเราเนี่ยนะฮะแต่เขามีคำถามครับคำถามหลักนะฮะเป็น research question ที่พวกเขาพยายามจะศึกษาคือว่าเวลาเป็นความจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตากันแน่ เกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานของเวลานะครับ Arrow of Time หรือว่าลูกศรของเวลาได้รับการกำหนดกรอบไว้อย่างครอบคลุม โดยลูกศรของเวลานั้นเชื่อมโยงกับหลากหลายแง่มุมนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ความไม่สมมาตรของกระบวนการทางกายภาพ ประสบการณ์ส่วนตัวของเรา กฎพื้นฐานของฟิสิกส์ ซึ่งสตีเฟนฮอว์คิงนะครับได้กล่าวไว้ว่ากฎทางวิทยาศาสตร์ไม่แยกแยะระหว่างการเคลื่อนที่ของเวลาไปข้างหน้า หรือย้อนกลับ แต่อย่างไรก็ตามครับมี 3 ลูกศรของเวลาที่เราสังเกตได้ก็คือ ลูกศรทางอุณหพลศาสตร์ entropy เพิ่มขึ้น ลูกศรทางจิตวิทยา เราจดจำอดีตได้ แต่ไม่ใช่อนาคต ลูกศรทางจักรวาลวิทยา จักรวาลขยายตัวไม่หดตัว ส่วนระดับที่ 4 ครับเป็นมุมมองในเชิงของศาสนา แต่ละศาสนาให้ความหมายเกี่ยวกับเวลาแตกต่างกันออกไป เช่น ในศาสนาคริสต์เวลาเป็นแบบเชิงเส้นครับ หมายถึงการดำเนินไปจากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดจบ ในศาสนาพุทธและฮินดู มองเวลาเป็นแบบวัฏจักร หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด ในอีกศาสนาหนึ่งก็จะมองในเรื่องเวลาเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์หมายถึงช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาพิเศษ แนวคิดของศาสนาที่มองเรื่องของการไร้กาลเวลา เช่นแนวคิดโลกนิรันดร์และแนวคิดมุมมองทางศาสนาอีกอันนึงก็คือการแทรกแซงของพระเจ้า เช่นปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนกฎของเวลา ในเบื้องต้นครับท่านผู้ชมทุกฟังครับการสำรวจแนวคิดเรื่องเวลายังคงเป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ทั้งในทางวิทยาศาสตร์และในทางศาสนาความเชื่อต่างๆ ต่างให้มุมมองที่มีความลึกซึ้งและหลากหลาย ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ครับพยายามที่จะไขปริศนาเกี่ยวกับเวลา ศาสนาก็เน้นในเรื่องของความเหนือธรรมชาติ และความหมายที่ลึกซึ้งของเวลาทำให้เราเห็นว่าแม้ช่วงเวลาที่ยาวนานสำหรับมนุษย์ ก็อาจเป็นเพียงแค่ชั่วพริบตาสำหรับพระเจ้าก็เป็นได้ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่มันอยู่ในใจผมเสมอมานะครับก็คือการเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้จริงหรือมันเป็นไปไม่ได้ แล้วในทางฟิสิกส์เนี่ยเขากล่าวไว้ว่าอย่างไร ความสามารถในการก้าวไปข้างหน้า และถอยหลังในเวลา เป็นสิ่งที่นักเขียน นิยายวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์หลงไหลมาอย่างยาวนานคำถามที่สำคัญก็คือว่าแล้วมันเป็นไปได้จริงไหมที่เราจะสามารถเดินทางย้อนกลับไปยังอดีต หรือสามารถก้าวไปสู่อนาคตได้ Doctor Who อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับ ควบคู่ไปกับ The Time Machine และ Back to the Future ซึ่งต่างก็ได้สำรวจทั้งเสน่ห์และความย้อนแย้งของการไปเยือนทั้งอดีต และไปเยือนทั้งอนาคต ในรายการโทรทัศน์เรื่องนี้ครับด็อกเตอร์เดินทางผ่านเวลาด้วย TARDIS ซึ่งเป็นยานที่สามารถไปได้ในทุกที่ในเวลาและอวกาศ โดยตัว TARDIS นั้นมีลักษณะขัดกับความเข้าใจของเราต่อพื้นที่ทางกายภาพ มันใหญ่กว่าที่เห็นจากภายนอกครับ แม้ว่าการเดินทางข้ามเวลาจะเป็นหัวใจสำคัญของ Doctor Who แต่ตัวรายการไม่เคยพยายามอธิบายความสามารถของ TARDIS ด้วยฟิสิกส์จริง ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะว่า Doctor Who มีคุณสมบัติคุณภาพในลักษณะที่เป็นเทพนิยาย และไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ที่สมจริง แต่ในโลกความเป็นจริงล่ะครับ เราจะสามารถสร้าง Time Machine และเดินทางไปสู่อดีตนะฮะย้อนกลับไปยังอดีตอันไกลโพ้น หรือเดินทางไปข้างหน้าเพื่อไปพบกับลูกหลานเหลนโหลนของมนุษย์ได้หรือไม่ การตอบคำถามนี้ต้องเริ่มจากความเข้าใจว่าเวลาทำงานอย่างไร ซึ่งแม้ว่านักฟิสิกส์นั้นจะทำการศึกษามาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังไม่แน่ใจนัก ตราบจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราพูดได้อย่างมั่นใจก็คือว่า การเดินทางสู่อนาคตเป็นไปได้ แต่การเดินทางย้อนกลับสู่อดีตนั้นยากมากครับ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลย เรามาเริ่มต้นศึกษาตรงนี้กันครับ กับทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งอธิบายเรื่องอวกาศ เวลา มวล และแรงโน้มถ่วง ผลลัพธ์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าการไหลของเวลาไม่ใช่สิ่งคงที่ เวลาไหลเร็วขึ้น หรือช้าลงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นี่คือจุดที่การเดินทางข้ามเวลา เข้ามาเกี่ยวข้อง และมันมีผลจริงในโลกจริง อันนี้คือคำกล่าวนะครับของเอมมาออสเบิร์นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยยอร์กในสหราชอาณาจักร ตัวอย่างเช่นเวลาจะผ่านไปช้าครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง โดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้ความเร็วแสง นี่ก่อให้เกิดปริศนาแฝดหรือ Twin Paradox ซึ่งหนึ่งในแฝดสองคนเป็นนักบินอวกาศที่เดินทางด้วยความเร็วใกล้แสง ในขณะที่อีกคนอยู่บนโลก นักบินอวกาศจะมีอายุช้านะฮะ เดินไปช้ากว่าฝาแฝดที่อยู่บนโลก ถ้าคุณเดินทางไปแล้วกลับมา คุณจะอายุน้อยกว่าฝาแฝดของคุณจริงๆวรัตโก เวดรัล นักฟิสิกส์ควอนตัมจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดได้กล่าวไว้ ฝาแฝดสกอตและมาร์คเคลลี่ได้ทำสิ่งนี้จริงครับ เมื่อสกอตใช้เวลาหลายเดือนในอวกาศ แม้ว่าจะไม่ได้ใกล้ความเร็วแสงก็ตาม เวลาไหลช้าลงนะฮะ ถ้าคุณอยู่ในสนามโน้มถ่วงที่รุนแรง เช่น ใกล้กับ black hole หรือว่าหลุมดำ หัวของคุณจะแก่เร็วกว่าเท้า เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกที่เท้ามีความแรงกว่าที่หัว อันนี้คือออสเบิร์นได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับ ซึ่งดรฮูได้นำแนวคิดเหล่านี้มาใช้ในตอนจบซีซั่น10 เรื่อง World Enough and Time ซึ่งด็อกเตอร์และเพื่อนๆติดอยู่ในยานนะครับ ซึ่งยานเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับหลุมดำทำให้เวลาที่หัวเรือไหลช้ากว่าท้ายเรือ ซึ่งแนวคิดเรื่องนี้ก็ยังปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง Interstellar เช่นเดียวกันนะครับ ในชีวิตประจำวันของเราเอฟเฟกต์สัมพัทธภาพเหล่านี้เล็กเกินกว่าที่เราจะสังเกตเห็นได้ แต่ส่งผลต่อระบบ GPS จริงๆฮะนาฬิกาบนดาวเทียมเดินเร็วกว่านาฬิกาบนโลก และจะต้องปรับตลอดเวลานะครับ มิฉะนั้น Google Maps จะผิดพลาดถึง 10 กิโลเมตรต่อวัน สัมพัทธภาพหมายความว่าการเดินทางไปข้างหน้าของเวลานั้นเป็นไปได้จริงเราไม่จำเป็นต้องมี Time Machine เพียงแต่เราต้องเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสง หรืออยู่ในสนามโน้มถ่วงที่รุนแรง แต่การเดินทางย้อนกลับสู่อดีตนั้นยากกว่ามาก มันอาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะบารักโชชานีนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีจากมหาวิทยาลัยบร็อกในแคนาดาได้กล่าวไว้ว่า มันอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ในการเดินทางย้อนอดีตอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ในทางทฤษฎีนั้นปริภูมิเวลาอาจพับงอเหมือนกับกระดาษได้ทำให้เกิดอุโมงค์ที่เชื่อมต่อ 2 จุดที่ห่างกัน มีแนวคิดเกี่ยวกับเชือกนะเส้นเชือกจักรวาลหรือว่า cosmic strings ซึ่งในปีคริสตศักราช 1991 ริชาร์ด กัตเสนอว่าหากมี 2 เส้นเคลื่อนที่สวนทางกัน ก็จะเกิดเส้นทางปิดในเวลา แต่ปัญหาก็คือว่าเราไม่มีหลักฐานว่าเส้นเชือกจักรวาลมีอยู่จริง และไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าพวกมันจะเคลื่อนที่ขนานกันได้พอดี อีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ wormholes หรือว่ารูหนอน ซึ่งเป็นทางลัดผ่านปริภูมิเวลา รูหนอนเป็นไปได้ตามทฤษฎีในสัมพัทธภาพทั่วไป เรายังไม่มีหลักฐานว่ารูหนอนมีอยู่จริง และถ้ามีพวกมันจะมีขนาดเล็กมาก และจะยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวเอง แม้ในทางทฤษฎีเราจะสามารถรักษารูหนอนไว้ได้ โดยใช้พลังงานลบ แต่การใช้พลังงานลบในขนาดใหญ่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติจริงนะครับ เวตราลเคยได้กล่าวไว้ว่ามันไม่ได้ฟังดูเป็นข้อเสนอที่สมจริงเลย ทีนี้ลองดูทางเลือกอื่นกันบ้าง แล้วกลศาสตร์ควอนตัมล่ะ กลศาสตร์ควอนตัมว่าด้วยอนุภาคเล็กๆ เช่น อิเล็กตรอนและโฟตอน ที่พฤติกรรมของมันเนี่ยขัดกับสามัญสำนึกของเรา หนึ่งในปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะครับ ก็คือการไม่ขึ้นกับตำแหน่ง หรือ non locality ที่การเปลี่ยนสหภาพของอนุภาคหนึ่ง สามารถส่งผลทันทีต่ออนุภาคที่พันธะอาจจะอยู่ไกลกัน ไอน์สไตน์เคยเรียกมันว่าการกระทำที่น่าขนลุกจากระยะไกล นักฟิสิกส์บางคนพยายามตีความปรากฏการณ์นี้ใหม่โดยเสนอแนวคิดการย้อนกลับของสาเหตุ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า retro causality นี่คือเหตุการณ์ในอนาคตที่มีผลต่ออดีต อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าการย้อนกลับของสาเหตุจะเป็นจริง แต่มันก็ไม่เหมือนกับการเดินทางข้ามเวลา เพราะแม้ว่าจะมีอิทธิพลต่ออดีตได้ในระดับอนุภาค แต่ไม่สามารถส่งข้อความหรือส่งมนุษย์ย้อนกลับไปได้ เอมิลี่ แอตแลม นักปรัชญาจากมหาวิทยาลัยแชปแมน ได้กล่าวไว้ว่า การย้อนกลับของสาเหตุถูกซ่อนอยู่ในวิธีการทำงานของมัน ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นบทสรุปในเบื้องต้นนะฮะของมนุษย์ได้ว่า ด้วยความเข้าใจของเราในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเดินทางไปข้างหน้าในเวลาได้จริง แต่การเดินทางย้อนกลับไปสู่อดีตนั้น มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย ทีนี้ผมได้พูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับเวลาในเชิงของวิทยาศาสตร์ ในเชิงของฟิสิกส์แล้วก็ในเชิงของศาสนาไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเชิงปรัชญาหรือว่าเชิง self-help นะครับ การเขาเรียกอะไรฮะ การพัฒนาตนเอง คือการศึกษาเรื่องของเวลาเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่เราสามารถทำได้ เวลาชีวิตของมนุษย์นั้นมีโดยเฉลี่ยประมาณ 27,000 วันครับ แต่ถ้าเราหักเวลาที่เรานอน การทำงาน การกิน แล้วก็กิจวัตรพื้นฐานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเรามีชีวิตอยู่จริงๆเหลือประมาณแค่ 10,000 วันเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเราเนี่ยหลงไหลในการทำกิจกรรมใดๆนะฮะ อย่างเช่นการเขียนหรือการสร้างสรรค์อะไรเนี่ย เวลามันมักจะหายวับไปโดยที่เราไม่รู้ตัว การมีความหลงไหลไม่ใช่แค่ดีนะฮะ แต่มันคือการสร้างความหมายให้กับเวลาของเราอย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามครับ การใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติด้วยนิสัยที่ซ้ำซาก ก็ทำให้สมองนั้นไม่สร้างความทรงจำใหม่ๆ ทั้งชีวิตอาจจะเหลือแค่ความทรงจำแค่ไม่กี่อันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณใช้เวลาทั้งวันอยู่กับงานที่ไม่รัก อยู่กับหัวหน้าที่ toxic แล้วก็ไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่นะ เวลาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดความทรงจำดีๆ ซึ่งนั่นเป็นทำให้ชีวิตของมนุษย์มีความหมายนะครับ ทีนี้ถ้าเราพูดกันถึงเวลา เวลาไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะฮะ แต่เวลาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ 2 แบบหลักๆ แบบแรกเรียกว่า alive time นะ A L I V E แล้วก็ time นะฮะ alive time คือเวลาที่ เราเลือกเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ทำสิ่งที่มีความหมาย ส่วน dead time ก็คือเวลาที่เราปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆนะฮะคำถามที่สำคัญนะก็คือว่าวันนี้เนี่ยเวลาของคุณเป็น alive time หรือว่า dead time คำถามนี้ก็อาจจะช่วยทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ความเงียบเนี่ยก็ทำให้เวลาเปลี่ยนรูปแบบได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น การเข้าคอร์สวิปัสสนา 10 วันในความเงียบ จะทำให้เรารู้สึกว่าเวลา 10 วันนั้นโอ้โห ยาวนานเหมือน 10 เดือนเลยทีเดียวครับ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะสามารถควบคุมเวลาในชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าเราใช้เวลากับสิ่งที่เรามีความสุขล่ะ ช่วงเวลาดีๆ มันสามารถทำให้เวลาของเราผ่านไปได้เร็วขึ้นจริงๆนะฮะ เวลาที่เราใช้กับคนที่เรารัก หรือทำสิ่งที่เราชื่นชอบ จะไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วยิ่งแก่ขึ้นอายุมากขึ้นนะครับ เราจะยิ่งรู้สึกว่าเวลานั้นเดินเร็วกว่าที่เคยเป็นมาสมัยเด็กๆ จริงไหมครับ อย่างไรก็ตามครับ หลายคนบอกว่าการบริหารเวลานั้นมันสำคัญ แต่ว่าการบริหารเวลาไม่ใช่ทุกอย่างครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยการสำรวจและการใช้ความคิดในเชิงสร้างสรรค์ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกจับใส่กรอบด้วยนาฬิกาหรือปฏิทินได้นะครับ บางช่วงเวลาก็ต้องปล่อยให้ไหลอย่างอิสระ สิ่งนี้จะทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์และสามารถที่จะดึงเอาความคิดที่ดีที่สุดออกมานะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ข้อคิดอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอย่าให้เวลาเป็นศัตรูของคุณครับ พยายามหลีกเลี่ยงงานที่คุณต้องแลกเวลาทั้งหมดเพื่อเงินเดือน เวลาเป็นทรัพย์สินที่ต้องลงทุน ไม่ใช่จ่ายทิ้งไปนะฮะ แล้วเวลาเนี่ยคือโอกาสไม่ใช่ของเสีย เวลาว่างคือ call option โอกาสที่อนาคตจะมอบอะไรดีๆ มาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยุ่งเกินไปนะฮะโอกาสดีๆจะมองข้ามคุณไปหาคนที่มีพื้นที่ว่างในชีวิตแทนนะน่าสนใจจริงๆฮะ เมื่อเวลาเร็วขึ้น ใครหายไปกันแน่ หากเราเดินทางด้วยความเร็วแสงเราอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ถึงเวลาและพื้นที่ก็เป็นได้นะครับ Lex Fridman ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเวลาเดินเร็วขึ้น มันจะมีอยู่ 2 ทางเลือกเท่านั้นครับ ทางเลือกแรกก็คือเราสูญเสียการตามทันของเวลา เรื่องที่ 2 คือเวลาเป็นฝ่ายสูญเสียเรา อีกอันหนึ่งที่ดูเป็นแง่คิดในเรื่องของการพัฒนาตัวเองก็คือว่า อย่าให้เวลาหลอกคุณนะฮะ การวางแผนว่าวันหนึ่งจะทำเป็นกับดักอันแสนหวานของเวลาครับ ความจริงก็คือว่าทุกวันที่คุณรอ เวลาจะพรากความใฝ่ฝันของคุณไปทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะลงทุนเวลาดีๆนะฮะแทนที่จะปล่อยให้มันสูญหายไปตามกาลเวลาของมันนะครับ เวลาที่ดีก็คือเราสามารถลงทุนได้ อย่างเช่น การอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง การเขียน การฝึกสมาธิ การออกกำลังกายทำอะไรก็ตามที่มันดีต่อสุขภาพกายและใจ ส่วนเวลาที่สูญเสียก็คือเวลาที่มีการนินทาว่าร้าย มีการพิมพ์คอมเมนต์ toxic นะฮะในโลกโซเชียล ลองดูให้ดีครับว่าเวลาควรจะอยู่ฝั่งไหน ยิ่งเวลาน้อย ค่ายิ่งแพง เมื่ออายุมากขึ้น เวลาของคุณจะมีราคาที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ เพราะฉะนั้นตั้งป้ายราคาบนเวลาของตัวเอง และอย่ายอมให้ใครมาหยิบไปฟรีๆนะครับ สรุปครับเวลาเป็นทรัพย์สมบัติที่หายากที่สุด เรียนรู้นะครับนะสิ่งที่ดีคือเรียนรู้ที่จะลงทุน แล้วก็ใช้เวลาอย่างชาญฉลาด และอย่าให้มันหลอกคุณจนลืมใช้ชีวิตล่ะ ยังไงก็ดูแลตัวเอง เพื่อให้ตัวเองในอนาคตขอบคุณตัวเองในปัจจุบัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณ สวัสดีครับ